เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวตั้งท่าหลุด
เอา
เอาไปได้เลยครับใช่ไหมเดืออะไรมา ออกตั้งแต่นู้นเลยนะปากซอยไปข้ามไปเลย
สะพายมา
ครับมันได้เดินได้หิวมา
อ่ากี่นัดอะทั้งหมด
ครับผมไม่รู้นี่
ไม่ไม่รู้นะแต่ว่าเตรียมเตรียมมาหลายนัดเลยนะ
ยิงยิงอ่ะใช้มือไหน
มาบนนี้แบบนี้ครับ
นี่มาเป็นก่อนใช่ไหม
แล้ว
ได้บุญเหยียบเจ้าฟัน
นี่นี่ตีอะไรก่อนแล้วมันติดถึงมากระชากออกใช่ไหม
ครับปฏิบัติการผมผมไก่อกตรง
เพราะว่า
ยืนยืนเรียกยืนเรียกเขาตรงไหน ยืนเรียกตรงนี้ฮะแต่พอยืนเรียกตรงนี้แล้วเขาไอเห็นเขาเดินออกมาใช่ไหม
ไปเห็นเลยครับประตูปิด
ประตูหน้านี่
เนี่ยมันมีร่องอยู่อะ
ครับ
ปิดประตูปิดประตูสองข้าง
ประตูประตูปิด
เออปิดประตู
เองตะโกนเรียกเขาเองเห็นเองเองเองได้ยินเองได้ยินเสียงว่าเขาเดินมายิงยิงยิงตรงนี้ตรงนี้เสร็จแล้วไปเลย
ครับประเดี๋ยวผมโยนไปนัดหนึ่งทีนี้
โยนตรงไหนอีกนัดนึงอ่ะ
อยู่ตาเบิ้ลครับแต่นี่มัน
ไม่ได้ต้องเดิน
เดินอย่างนี้ไปเดิน
ไม่ได้เดินทางนี้ยากพี่
ไม่ไม่เดินไปงั้นได้ เดินไปเถอะไม่ตกหรอกเดินไปได้แล้วมึงชี้ตรงกลุ่มกระสุนที่ว่ามึงยิงเข้าไปตรงนั้นน่ะ
ครับได้
เออ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นจริง
ไม่แล้วประตูปิดแล้วแล้วแล้วบอย
อ๋อแล้วไม้มันหักได้ไงถ้าอย่างนั้นอ่ะ
นี่มันหนามันนี่เลยแต่นี่ไงไอ้นี่มันหนาผมยิงถึงมันหนาครับผมอยู่ในก้าวว่างนี้ประตูมันลุดนี่ประตูไม่จับอยู่นี่ผมต้องปลุกมือมันหนา
เอ้าเปิดประตูเปิดประตู
ไม่ขึ้นไหนดิบอกมาได้ปืนดีผมยิงหนักเดียว
อ่าแล้วที่ไหนเดียว
สองนัดครับ
อ่าสองนัดอีกนัด
เดี๋ยวผมยิงไปนัดหนึ่งก็ยิงตูนัดหนึ่ง
ยิงตรงไหน เอาเอา
ไหนมันยิงลงตรงไหนอ่าเนี่ยมึงก็ต้องเดินเข้าไป
ไม่ผมไม่เดินเลยครับนั่น
ไปเดินไปเดินแล้วไม้มันหักได้ไง
อันนี้ผมเดินเนี่ยนะผมยืนเนี่ยนะครับ
เฮ้ยหลบหนีไปทางไหนเฮ้ยปืนปืน
ปืนปืนปืน
ปืนถือไว้ไง แล้วไอ้พวกซองกระสุนน่ะเข็มขัด
อยู่เดียวครับ
ติดตัวครับ
ยังอยู่ที่เอว
ครับครับ
หมากัดป่ะ
จับจับเขาเจ็บล้นเลยที่วิ่งเข้ามาหลังจนหมาเนี่ยเลยวิ่งออก